วิธีการตั้ง cleat เบื้องต้นนะครับง่ายมากๆเนาะเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะมาดูกันว่าทฤษฎีง่ายๆก่อนนะเวลาเราอยากจะตั้ง cleat นะครับเราจะให้แกนบันไดเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างกระดูกโคนนิ้วโป้งกับกระดูกโคนนิ้วก้อยนะครับอ่ะตัวนี้กับตัวนี้นะครับแกนบันไดควรจะอยู่ตรงกลางพอดีนะทีนี้เวลาวัดวัดยังไงอ่ะไปดูกันง่ายๆนะ สามสี่ ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับผมอันดับแรกนะครับเราควรจะต้อง mark กระดูกโคนนิ้วโป้งนะครับกระดูกโคนนิ้วโป้งก็จะเป็นกระดูกที่ โผล่ออกมาแหลมที่สุดเนาะตรงตรงนี้นะครับแล้วก็ mark จุดที่นูนออกมาที่สุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนิ้วก้อยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นไอเดียของเราเนี่ยเราอยากจะตั้ง cleat ให้มันอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เอาแผ่นรองนะแผ่นรองจากรองเท้านะครับมาวาง อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่แล้วก็เราก็เอาปากกาใช่ไหมปากกาเขียนด้านข้าง นะครับนี้เนาะวางนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปแนบแล้วก็ขีดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็นิ้วก้อยขีด ตรงนี้ อ่าแล้วเราก็พับเข้ามานะแล้วก็จะเจอเส้น เราก็จะเจอเส้นใช่ไหมครับ อ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็เอากระดาษกาวอีกอันนึง เราคาดไปตรงกลางก็ได้นะครับ แบบนี้ใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วก็ หาตรงกลางระหว่างเส้นนี้จุดนี้ใช่ไหมครับกับจุดนี้ ประมาณแถวนี้นะครับถ้า เป้ก็เอาตลับเมตรวัดแล้วก็หารสองได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นจุดที่เราอยากตั้งคีย์ก็คือบริเวณแถวแถวเส้นที่สองตรงนี้นะ เส้นที่สองตัวนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูว่าตรงรองเท้าทำยังไงนะครับหลังจากที่เราได้ mark ตำแหน่งเส้นตรงกลางมาแล้วใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ลากเส้นเป็นเส้นตรงแล้วก็ขีดข้างๆไว้เนาะโอเคแล้วก็เอา insole อันเดิมเนี่ยครับที่เราได้มาจากรองเท้าใช่ไหมก็ไปทาบ กับเท้าเราอย่างนี้นะ พยายามทาบให้เป็นแนวเดียวกับรองเท้านะจากนั้นเราก็ตั้งขีดแล้วก็เอามาขีดนะเพราะนี่คือเส้นที่เราลากไว้ตรงกลางเมื่อครู่นะครับแล้วก็เอามาขีดไว้ตรงนี้ชึบมาแล้วก็ฝั่งนี้ใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่ง พยายามลากให้ตรงเวลามองครับมองมองตรงๆนะมองเวลามองมองตรงๆเพราะว่าบางทีรองเท้าอยู่ตรงนี้แต่เรามองจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้มันเฉียงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเนี่ยเราต้องมองเข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับอ่า จากนั้นเราก็ได้แล้วตำแหน่ง center ของ cleat ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมี center ของ cleat แตกต่างกันนะครับแต่ส่วนใหญ่มาก็จะง่ายๆนะครับที่ตรงกลางของ cleat เนี่ยอย่างของ Shimano ที่เราถืออยู่นะครับเขาก็จะมีเป็นแง่งเล็กๆออกมาที่ตรงบริเวณ cleat นะครับ Look ก็จะเป็นเส้นขีดเลยนะครับ Speedplay ก็จะเป็นเส้นนะครับ Time ก็จะเป็นเส้นนะครับแต่ละยี่ห้อก็จะมี mark เป็นของตัวเองหน้าที่ของคุณก็คือเอาไอ้เส้นกลางตรงนี้ครับ ไขใช่ไหม ท่านก็ไขเข้าไป อ่าอย่าเพิ่งไขแน่นนะครับ พอไขประมาณหนึ่งปุ๊บก็มาเรามาเล็ง cleat กันนะครับ แล้วก็ต้องพยายามให้ ตำแหน่งของทาของ center ของ cleat นะครับ ให้มันอยู่แนวเดียวกับตัวเส้นแผ่นเอ่อเส้นที่เรา mark ไว้นะครับ ในกรณีเนี้มันไปไม่ถึงนะครับ ก็แสดงว่า cleat ต้องเลื่อนหน้ามากกว่านี้ แต่ถ้าเป็นกรณีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างน้อยมันจะอันตรายก็ต่อเมื่อ cleat เนี่ยครับอยู่ข้างหน้ามากเกินไป มักจะเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับ ก็ถ้าอย่างนี้เราก็เลื่อนไปข้างหน้าสุดเท่าที่ทำได้นะครับ แต่โดยไอเดียคือเราอยากจะให้ center ของ cleat เนี่ยอยู่ตรงกับ เส้นที่เรา mark ไว้ center ระหว่างกระดูกนิ้วโป้งกับกระดูกนิ้วก้อยนั่นเองนะครับอ่า ทีนี้อีกอันนึงที่อยากจะให้เราระมัดระวังกันก็คือเวลาตั้ง cleat นะครับ อยากให้น็อตเนี่ยครับที่ท่านเห็นนะครับน็อตต่อช่องหน้าต่างหน้าต่างของ cleat นะครับหรือช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยให้เขาอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ใช่แบบ ชิดด้านนี้อย่างเงี้ยมันไม่อยู่ตรงกลางแล้วเห็นไหมหรือว่าไม่เอาอย่างนี้เหมือนกัน หรือว่าอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับคือเราพยายามจะตั้งให้เขาเนี่ยตรงๆก่อน นะครับตั้งตรงๆแบบนี้ก่อนนะสำหรับการที่ฟิตไม่ไม่ได้เราไม่ fitting นะครับเราปรับเราปรับแค่แบบสบายๆง่ายๆนะครับเราก็จะเอาแค่นี้แหละนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มั่นใจว่าจะตั้ง cleat ยังไง แล้วก็ fitting เหมาะสมหรือยังนะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้านได้นะครับผมจะยินดีมากๆเลยถ้าได้มีโอกาสได้ดูแล นักปั่นนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ยังไงหากมีคำถามอะไรก็ส่งมาได้นะครับ อันนี้คือการตั้ง cleat ให้เหมาะสมนะครับ แล้วเราก็ล็อกทีละตัวนะครับ ล็อกสามตัว เราจะไม่ล็อกตัวใดตัวหนึ่งแล้วนะครับ จะล็อกหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เพราะไม่งั้นถ้าเราล็อกตัวใดตัวหนึ่งแน่นเกินไปมันก็จะบิดนั่นเองนะครับ โอเค bye bye แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ